โอเค จะปีใหม่แล้ว คลิปก่อนที่ทำลงไปใช่ไหมเด ใช่เปล่า คลิปก่อนที่ทำลงไปนะ ก็ไม่ค่อยมีคนสนใจ แล้วก็ลองมาดูคลิปนี้นะ คลิปล่าสุดที่ผมลงเนี่ย ก็คลิปเนี่ย พอทำไปปุ๊บอะแล้วก็กว่าจะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งอะ มันผ่านมานานมากเลยนะ โอ้ยกล้องไม่โฟกัส มันผ่านมา 3 เดือน หรือเปล่าจำไม่ได้ โอเค สรุปก็คือ จะทำคลิปปีใหม่ เหมือนที่เคยทำเอาไว้ ซึ่งก็ประมาณนั้น ก็ทำนะก็คือ ก็ตามนั้นเลย ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนอะช่วงเนี้ยกักตัวด้วยนะ พอกักตัวปุ๊บแล้วอะไรต่อเดขอให้ทุกคนแข็งแรงใช่ถูกต้อง <laughs> โอเค ขอให้ทุกคนแข็งแรงแล้วก็ทุกคนมีความสุขนะครับ โอเคนะครับ แค่นั้นแหละครับเหมือนกับคลิปก่อนๆซึ่งก็มาลองดูสิ่งที่ไม่เคยตัวเองไม่คิดอยากจะลองก็คือมาลองเปิดกล้องแบบนี้นะใช่ไหมเดทุกคนไม่ต้องรู้หรอกผมยังไม่ได้จัดห้องครับใช่ผมยังไม่ได้จัดห้องคลิปนี้ก็ดูเหมือนว่าคนติดตามจะ 28 แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับ เป้าหมายก็คืออยากให้ประมาณสัก 30อ่ะไอ้ขึ้น 30 ผมก็ดีใจแล้ว ถ้าขึ้น 30 เดี๋ยวผมจะทัวร์บ้านนะผมจะทัวร์บ้านให้ถ้ามีคนติดตามครบ 30 คนนะครับผมจะเดินทัวร์ผมจะทัวร์บ้านให้ครับ ครับ เปิดหน้ายังไม่ต้องครับ อย่าเพิ่งเปิดหน้าครับ นั่นแหละครับ ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปสั้นนะครับ โอเคครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาระบายอารมณ์นั่นแหละ ไม่ได้พูดถึงปีใหม่เลยมาก ก็พูดถึงปีใหม่ก็คือข้างนอกแหละพลุเสียงดังป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งมากผมจะรอจนกว่าจะถึงเที่ยงคืน ถ้าผมไม่ลงคลิปต่ออ่ะแสดงว่าผมอ่ะหลับไปแล้ว ก็คือผมไม่สามารถนอนถึงเที่ยงคืน ผมไม่สามารถอยู่ถึงเที่ยงคืนได้อะไรแบบนั้นอ่ะ ซึ่งก็เปิดเกมเอาไว้ แค่นั้นแหละน้อยเดเนาะใช่ไหมเด
ใช่
มีส่วนร่วมหน่อยนั่นแหละงั้นก็ไว้เจอกันครับ